วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เจอเรื่องอะไรนะคะ instruction เลยหรือว่าคำสั่งเนาะก็คือ choose the most appropriate option ให้เราเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดนั่นเองค่ะ ทีนี้เลยตัวโจทย์ค่ะบอกว่า we're not going to the airport in time due to fast we drive นะคะ คืออะไร we're not going to the airport in time นะคะ not going to ก็คือจะแบบไม่อะไรคะ airport คืออะไร airport คือสนามบินถูกไหมอ่ะสนามบิน แล้วตัว in time ล่ะ อืม ตัว in time ตรงนี้เนาะ มันจะแปลว่าทันเวลาค่ะ อ่า in time แปลว่าทันเวลา ถ้าเป็น on time จะเป็นตรงต่อเวลาเนาะ อ่ะ อันนี้เขาก็บอกเนาะว่าเราเนี่ยคงจะไปสนามบินเนี่ยไม่ทันหรอกนะคะ We're not going to the airport in time จุด fast we drive นะคะทำไมตัว fast มาอยู่ตรงนี้ล่ะ จุดขับรถเร็วนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเลยมาดูที่ตัว choice A กัน choice A and ค่ะ และถูกไหมอ่ะ และเนาะ อันนี้เป็น conjunction แบบ conjunction แน่นอนเลยถูกไหมคะ B ค่ะ however จริงๆ แล้วเนี่ยเขาจะเป็นเหมือน conjunctive adverb ก็ได้ถูกไหมอ่ะ conjunctive adverb นะคะ conjunctive adverb หรือว่าจะเป็นเหมือน conjunction ไปเลยก็ได้ถูกไหมคะ ถ้าเป็น conjunction ไปเลยก็จะเป็นใน feel ที่แบบอย่างไรก็ตามเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น conjunctive adverb ค่ะ ความหมายคือไม่ว่าจะจุดๆๆขนาดไหนเนาะ ไม่ว่าจะจุดๆๆขนาดไหนนะคะ อ่ะ choice C ค่ะ therefore ดังนั้น ตัวนี้จริงๆ ก็สามารถเป็นเรื่องของ conjunctive adverb ได้ถูกไหม moreover ค่ะ มากไปกว่านั้น อันนี้ก็สามารถเป็น conjunctive adverb ได้เช่นเดียวกันนะคะ มากกว่านั้นเนาะ มากไปกว่านั้นเนาะ ใช้ขยายความต่างๆนะคะ มากไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าจากความหมายเนี่ย เราไปที่สนามบินเนี่ยไม่ทันเวลาหรอก น่าต้องเป็นอะไร ไม่ว่าจะไม่ว่าเราจะขับรถเร็วขนาดไหนไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนาะ เพราะว่าตัวอื่นก็แปลกถูกไหมคะ ถ้าเกิดสมมติเป็นเราไปสนามบินไม่ทันเวลาหรอก และเราขับรถเร็ว ก็ดูยังไม่แบบสมบูรณ์นิดนึง ถ้า therefore ค่ะ เราเนี่ยไปสนามบินไม่ทันหรอก ดังนั้นเราขับรถเร็ว ก็แปลกๆเนาะ มันดูทั่ว มันดูห้วนแบบยังไม่จบในตัวมันเอง หรือว่าจะเป็น moreover ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเราขับรถเร็ว ยิ่งดูแบบไม่เกี่ยวเลยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องความหมายเนี่ย อันที่มันน่าจะเข้ามากที่สุด น่าจะเป็นเรื่องของ however นะคะอ่ะ ทีนี้เลยโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น however ที่เป็นแบบ conjunctive adverb เนาะ ส่วนใหญ่เขามักจะนิยมใช้ตัว adverb เนี่ยมาอยู่ข้างหน้าประธานอีกทีหนึ่ง เช่น uh, I didn't pass the exam นะคะเห็นภาพเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า I won't นะคะ เห็นภาพมากกว่าเนาะ I won't pass the exam ฉันเนี่ยคงสอบไม่ผ่านหรอกเนาะทำไมต่อคะ uh, however นะคะ ever ถ้าเป็น adverb ก็เป็น hard ก็ได้ถูกไหม hard I study นะคะอ่ะ however hard I study เนาะตรงนี้นะคะก็เป็น I won't pass the exam however hard I study คือแบบยังไงฉันก็สอบไม่ผ่านหรอก ถึงแม้ว่าจะเรียนขนาดไหนถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเรียนหนักขนาดไหนเนี่ย ฉันก็สอบไม่ผ่านหรอกเนาะ เพราะฉะนั้นถ้า however เนาะเราเจอแบบนี้เนี่ย แล้วเราเจอตัว adverb อยู่ข้างหน้า ไม่ต้องตกใจนะคะ เรื่องปกติเลยเนาะ โอเคค่ะ รู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวาวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together